พี่น้อง แซ่บๆด้วยนะ ส้มผัก หอมบัว สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเวิร์สกุลทุกคนครับผม มาพี่น้องมา มากินข้าวกับปังปอนครับผม ซีส้ม ซีส้มแดนอีสานพี่น้องส้มผัก ส้มเนื้อ ส้มปลาน้อยนะครับส้มปลาน้อยส้มปลาขาว ส้มตำพี่น้องเอ้ย <laughs> แดนอีสานพี่น้อง มา ผมจะบอกเลยว่าเป็นเมนูของอีสานอีสานบ้านเฮาเลย คนอีสานมักกิน มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันข้าวเที่ยงกินแซ่บๆโลดนะครับผมพี่น้อง อืม นี่ อู้นี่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  ซื้อผมซื้ออยู่ตลาดอ่าเจริญศรีผู้ใดอยากซื้อก็ไปซื้อโดยเป็นถุงถูกๆหนึ่งเก้าบาทสามสิบบาทนะครับ นี่ แซ่บผมเคยกินแล้วนะครับผมแต่บ่ได้มาถ่ายคลิปลง โอ้โห อืม ส้มใบตอง ตลาดเจริญศรี ผู้ใดอยากซื้อก็ ไปซื้อเด้ออืม วลินวลิน แหนมเนื้อ ส้มเนื้อ ส้ม พี่น้อง แซ่บๆด้วยนะ ครับ ส้มผัก หอมบัว บรรยากาศแดดอ่อนๆ เขา เขากำลังเที่ยง กำลังเข้าเวลาเที่ยง เอาไปเฮ็ดสุกก็ได้ เอาไปทอดก็ได้ก็แซ่บนะครับ ผู้ใดบ่กิน อ่า บ่กินดิบแบบนี้ แต่หั้นเป็นขึ้นชื่อว่าส้มเนาะ มันก็ต้องกินดิบมันล่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่ทานดิบก็เอาไปทำสุกก็ได้ อืม อืม แซ่บ อื้อ <laughs> เข้ากับเฮีย ปู ตำอีปูดอง ครับ เมนูอีสานอีสาน กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ อื้อหือ น้องได้หยังกินนะครับผม คอมเมนต์ได้นะ <laughs> ผมปลาขาว หัวใบตอง ลองเบิ่ง แล่นอันตันอยู่โอ้ยเฮ็ดดีฮะ กินข้าวแล้วไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ แซ่บพี่น้อง อืมแซ่บ ห่อละสิบกว่าบาทสิบห้าบาทแซ่บไปหาซื้อเอานำตลาดมีเบิด นั่นล่ะ แซ่บพี่น้องอืม อืม อืมเนื้อปั้นข้าวเหนียวมันอิ่มไว ครับ อืม เนื้อปลา อืมอืม เนื้อปลาแซ่บๆ อืม อิ่มแล้วพี่น้อง อืม เอาไว้กินต่อ กินง่ายๆ สีส้ม สีส้มแดนอิสาน <laughs> อากาศดีดีครับผมพี่น้อง <coughs> เย็นสบาย อืม แดดอ่อนๆนะครับ อากาศดีได้วิตามินซี กินแล้วก็สิไปย่างย่อยในจักหน่อยหนึ่งบ่แม่นกินแล้วไปนอนเลยเด้อพี่น้องเด้อมันสิอ้วน ย่างย่อยอาบนงอาบน้ำอีกรอบไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน เติมพลังด้วยกับข้าวอีสานอีสานส้มผัก ส้มปลา ส้มเนื้อส้มตำ <laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับ พี่ๆทุกคนที่เขามารับชมปังปอน เขามาคอมเมนต์ มักกินแนวนี้บ่ก็คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อปังปอนขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ